<coughs> อ๋อ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ย เป็นไข้ทุกทีเลย นี่ เสียงใครบ่นที่ไหนเนี่ย ฮะ เสียงนั่งฟัง ไปนอนดีกว่า โอ้ยใครพูดเสียงดังที่นี่เนี่ย รำคาญ ไปห้องนั้นดีกว่า คุณย่าคะ คุณแม่ คุณแม่ อ่ะไม่อยู่ในห้องนี่ ห้องนี้เหรอ อ๋อจริงๆแล้วค่ะ อ๋อมีอะไรแค่มาเรียกดูเผื่อหาย ก็นอนดีกว่า ฉันจะทำความสะอาดห้อง อ๋อเป็นหวัด เป็นคนรับใช้ ไปไหนหมดเนี่ย ไม่เห็นมีเวลาใครสักคนเลยอะ ไปดีกว่า ทานข้าว ฉันจะกินข้าว จะกินข้าวไหนดีเนี่ยนี่ เป็นไฟ เหนื่อยจัง ไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแล้วเนี่ย คนรับใช้ชอบปากมากใจร้าย มาก นะคะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่แหละจ้ะลูก หนูอยากกินพิซซ่าจ้ะ โอ้ยแม่ไม่มีเงินจะซื้อให้หรอก แม่คะเดี๋ยวเราจะไปซื้อให้ก็ได้จ้ะจ้ะจ้ะ มีอะไรคะ ไปซื้อพิซซ่าให้กินหน่อย โอ๊ยไปขายก็ไปเองสิ ฉันไม่ชอบให้ใครมาใช้ ก็เป็นคนรับใช้นี่ ก็เป็นคนรับใช้นี่ก็ไปซื้อให้ฉันสิ ฉันบอกแล้วไงมีขาก็เดินไปเองสิ ไม่ใช่ฉันทำไม ฉันไม่ชอบคนใช้ น้อยนี่แก ฉันจะบอกให้แม่หักเงินเดือนแกเลย หักสิ ฉันไม่กลัวหรอก บ้านหลังเท่าทอดรูหนู ฉันนอนฉันก็ยังไม่นอน น้อยขนาดนี้ให้นอนก็ยังไม่อยากนอนอีกเหรอ ฮะ แกเป็นใครเนี่ย ห้ามเบลซ่า แกเข้ามาในบ้านฉันได้ไง นางคนรับใช้ปากมาก แกก็เหมือนกันนั่นแหละ นางคุณนายตีนแดงชะซื้อเอง หยุดนะเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะซื้อเองนะซื้อเองเราไปไปไป บอกฉันทำไม โอ๊ยเอะอะเสียงดังอะไรกัน พี่เทริซ่าคะ แล้วคนรับใช้เมื่อกี้ไงคะมันปากมากกับหนูอ่ะมันเป็นใจร้ายมากเลย โอ๊ยก็พูดกับมันเองสิ พี่เทริซ่าหนีหนูอีกแล้ว นี่ โอ๊ยนะ เสียงดังเอะอะทำไมล่ะหลานเอ้ย คุณย่าคะ คุณย่าคะก็ต้องคนรับใช้สิคะมันมาปากมากกับหนู มันขึ้นเสียงไม่เอ้ยหนูอยากฆ่ามันจริงๆเลยอะ คนรับใช้อะไรจะบอกคุณแม่หาเงินเดือนมัน สวัสดีค่ะดิฉันชื่อ นางสาว ทิริซ่านะคะชื่อเบบากิ้งนะคะ ก็อายุได้ 12 ปี เป็นนักแสดงเรื่อง บาร์บี้ตอน คนรับใช้ใจร้ายนะคะดิฉันก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บ ฮิ